เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปะกหลังตัวกลางกันก่อนเลย หลังจากทางโจเอลมาติฟเซนเตอร์ฮาล์ฟมากประสบการณ์ของทีมเรากำลังจะอำลาสโมสรไปในช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อเขาหมดสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์แบบพอดิบพอดี และไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่จากสโมสร นั่นจึงทำให้เจ้าตัวสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวตามกฎบอสแมน และด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทีมของเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งในการต้องรีบเฟ้นหาปะกหลังตัวกลางคนใหม่เข้ามาทดแทนในตำแหน่งที่ว่างลงดังกล่าวโดยเร็ว หนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ก็คือเลนี่โยโรเซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งอนาคตไกลจากสโมสรตราหมาลิวในศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศส เมื่อสถานการณ์เรื่องสัญญาของเขาก็ดูเหมือนว่าจะเป็นใจอย่างยิ่ง หลังจากตัวของนักเตะเองมีสัญญาผูกมัดกับลิวอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น ซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้พวกเขาเองก็ถูกบีบให้ต้องเร่งขายนักเตะออกมา ดีกว่าจะยอมเสี่ยงเสียเข้าไปแบบไม่ได้อะไรเลย หากถึงตอนที่หมดสัญญาดังกล่าว อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางเลอกิฟสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศฝรั่งเศสก็ออกมาเปิดเผยว่าทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็หวังจะฉกฉวยประโยชน์จากสถานการณ์นี้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้พวกเขากระโดดเข้าร่วมวงแย่งแข่งขันชิงลายเซ็นของทางโยโรด้วยอีกทีม และล่าสุดการคว้าตัวเขาก็ดูเหมือนว่ามันจะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เมื่อทางจาลูก้าดิมาซิโอ กูรูด้านการซื้อขายคนดังจากทางสกายสปอร์ตอิตาเลีย ก็ออกมาชี้ชัดเลยว่ามันมีสองสโมสรยักษ์ใหญ่ของลีกยุโรปอย่างทางเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์แมงที่พร้อมจะคว้าโอกาสนี้เอาไว้ด้วยเช่นกัน นั่นหมายความว่าหากทางลิเวอร์พูลของเราหวังที่จะประสบความสำเร็จในดีลนี้ เราก็จำเป็นจะต้องชิงลงมือก่อนอย่างเร่งด่วน หาไม่แล้วโอกาสก็จะลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางเจมี่คาราเกอร์ อดีตปะกหลังชื่อดังของทีมเรากันบ้าง หลังจากเมื่อคืนนี้มันมีเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ส่งท้ายการแข่งขันฟุตบอลอังกฤษ สำหรับศึกชิงชนะเลิศในถ้วย เอฟ เอ คัพซึ่งเป็นถ้วยที่มีความเก่าแก่ที่สุดของโลก ในเกมการแข่งขันนัดนี้มันเป็นการชิงชัยกันระหว่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทีมเพื่อนบ้านน่ารำคาญของพวกเขาอย่างทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยที่ทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานั้นกำลังลุ้นดับเบิลแชมป์ภายในประเทศหลังจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้ก่อนแล้ว ส่วนทีมของทางเอริกเทนฮากเองก็มีความต้องการแชมป์ เอฟ เอ คัพนี้เป็นอย่างยิ่งเพื่อหวังจะใช้มันเป็นทางลัดให้พวกเขาคว้าตั๋วไปเล่นในศึกยูโรปาลีกในการแข่งขันฤดูกาลหน้าได้ ก่อนเกมทุกฝ่ายก็มองเห็นตรงกันหมดเลยว่ามันคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ดูกว่าเหนือกว่าทุกประการและน่าจะสามารถคว้าแชมป์ไปครองได้อย่างไม่ยากเย็นนักแต่สุดท้ายผลการแข่งขันที่ออกมามันกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้น เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถหักปากกาเซียนแทบทุกสำนักด้วยการเฉือนเอาชนะทางซิตี้มาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งถลิงแชมป์ไปครองด้วยการนำก่อนถึงสองลูกจากทางอเลฮันโดกานาโชและคอบบี้ไมนูส่วนทางซิตี้นั้นตีตื้นขึ้นมาได้เพียงแค่ลูกเดียวตอนท้ายเกมจากทางเชเรมี่โดกู นั่นจึงทำให้คาราเกอร์ออกมาเน้นย้ำเลยว่านี่เป็นอีกครั้งที่มันสะท้อนให้เห็นว่าทางลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเป็นสองสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเกาะอังกฤษเพราะแม้ว่ามันจะมีช่วงที่เราเจอกับความยากลำบากแต่ทั้งสองสโมสรก็ยังคงคว้าแชมป์มาได้ติดไม้ติดมืออยู่เรื่อยๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลคือสองสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลอังกฤษนะคาราเกอร์โพสต์ พวกเขาอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดอยู่ตลอดแต่มีความสามารถในการคว้าแชมป์แม้ในยามที่สิ่งต่างๆอยู่ตรงข้ามกับพวกเขา แฮชแท็ก หาหนทางคว้าชัยชนะ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติมแต่เป็นในตำแหน่งมิดฟิลด์กันบ้าง หนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเรามากที่สุดตลอดช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเทิร์นคูปไมเนอร์จอมทัพตัวเก่งจากทางอัตแลนตาหลังจากเขาเพิ่งจะช่วยให้ทีมของเราผงาดคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาครองได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยการล้มทีมแกร่งอย่างทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นลงได้ในเกมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ พวกเขาคว้าชัยไปได้ด้วยสกอร์แบบขาดลอยถึง สาม ประตูต่อศูนย์ และนั่นก็ยังเป็นการหยุดสถิติไร้พ่ายตลอดการแข่งขันทั้งฤดูกาลนี้ในการแข่งขันทุกรายการสำหรับทีมของทางชาบี้อลองโซลงไปพร้อมกันด้วย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทางคูปไมเนอร์กลายมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมมากที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลยุโรปณเวลานี้เลยก็ว่าได้ท่ามกลางความสนใจจากทางลิเวอร์พูลของเราที่ก็อยากจะได้ตัวเขามาเป็นจอมทัพคนใหม่เพื่อบุกเบิกความสำเร็จในยุคของทางอาร์เนอร์สล็อต ล่าสุดนักข่าวก็เอาเรื่องความสนใจจากทีมของเราดังกล่าวข้างต้นไปสอบถามกับทางเอเย่นส่วนตัวของคูปไมเนอร์แต่เขาก็ยังคงอุบไตในเรื่องดังกล่าวและเปรยว่าขอให้จบการแข่งขันเซเรียอาในฤดูกาลนี้ที่พวกเขายังเหลือเกมในมืออีกถึงสองนัดแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ เราค่อยมาดูเรื่องนี้กันนะเอเย่นส่วนตัวของคูปไมเนอร์กล่าว เทิร์นมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากเขายิงประตูสวยๆและมีความสำคัญได้มากมายยิ่งไปกว่านั้นก็คือเขาเป็นนักฟุตบอลที่มีความคงเส้นคงวา ด้วยเหตุนี้มันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยนะที่สโมสรอื่นๆจะอยากได้ตัวเขา เรารู้ดีว่าฟุตบอลทำงานกันอย่างไรในตอนนี้เขามีความสุขที่ได้แชมป์ยูโรปาลีกกับทางอัตแลนตาและตั้งเป้าจะจบการแข่งขันเซเรียอาให้ดีเพราะเรายังมีโอกาสที่จะขึ้นไปจบถึงอันดับที่สามได้ นั่นแหละคือทั้งหมดที่ผมสามารถบอกได้ในเวลานี้ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวความสนใจในตัวของทางเทิร์นคูปไมเนอร์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่ขยับจากความคิดเห็นของเอเย่นส่วนตัวของเขามาดูเป็นคนที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าและมีอำนาจการตัดสินใจแบบเด็ดขาดในเรื่องนี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอันโตนิโอเปอร์คาซีประธานสโมสรอัตแลนตานั่นเองหลังจากเอเย่นส่วนตัวของคูปไมเนอร์ดูเหมือนว่าจะยังคงมีความพยายามจะกักจะบังไม่ยอมพูดอะไรออกมาแบบตรงๆเพียงสื่อสารแค่ว่ามันมีสโมสรอื่นที่ให้ความสนใจในตัวนักเตะในความดูแลของเขาอยู่จริง แต่สำหรับทางเปอร์คาซี่แล้วเขาดูเหมือนจะมีความชัดเจนมากกว่าค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษครั้งล่าสุดกับทางรักกาเซตตาเดโลสปอร์ตสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศอิตาลี ทั้งนี้ในการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้เขาก็ได้ย้ำจุดยืนของสโมสรเลยว่าไม่มีความคิดจะไปขวางทางการย้ายทีมของนักเตะเพียงแต่การจะปล่อยตัวทางคูปไมเนอร์ออกไปนั้นจะต้องได้เงื่อนไขตามที่พวกเขาได้ตั้งเอาไว้นั่นก็คือการได้สนนราคาที่ตัวเลขห้าสิบล้านปอนด์เป็นขั้นต่ำนั่นเอง การวางกลยุทธ์ที่มีความแน่นอนคือสิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับแต่ละสโมสรนะและแน่นอนว่ามันจะต้องมาควบคู่กันไปกับเรื่องของสถานะในด้านการเงินและการบัญชีด้วยเปอร์คาซี่กล่าว หากสโมสรได้เงินค่าตัวของเขาที่ห้าสิบล้านปอนด์มันก็อาจจะเป็นดีลที่สามารถตกลงกันได้เพราะการที่คุณจะปล่อยตัวนักเตะสักคนหนึ่งออกไปมันจะต้องหาคนที่มีความสามารถทัดเทียมกันเข้ามาแทนที่คนเหล่านั้น ในส่วนของเราเองแล้วทางอัตแลนตาก็พร้อมที่จะขายนักเตะคนสำคัญออกจากทีมของเราไปอยู่เสมอนั่นเป็นจุดยืนที่เราแสดงให้เห็นมาโดยตลอด แต่มันก็มีเงื่อนไขก็คือเราจะต้องได้ค่าตัวที่สมน้ำสมเนื้อกลับมา มาฟังความคิดเห็นจากทั้งเอเย่นส่วนตัวของเทิร์นคูปไมเนอร์และประธานสโมสรทางอัตแลนตากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูมุมมองของตัวนักเตะถึงเรื่องนี้เองกันบ้าง มาทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราได้มาเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกเลยว่าตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีเองก็อาจจะต้องการย้ายตามเจ้านายเก่าของเขาอย่างทางอาร์เนอร์สล็อตกลับมาทำงานร่วมกันเป็นคำรบที่สองกับสโมสรลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันหลังทั้งสองคนเคยผ่านการทำงานร่วมกันมาแล้วสมัยที่พวกเขายังคงอยู่กับทางอาเซตอักมาในประเทศเนเธอร์แลนด์ มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับอนาคตของทางเทิร์นคูปไมเนอร์ลิเวอร์พูลเอ็กโคระบุ เขาเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วว่าการใช้ชีวิตภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นมันเป็นอย่างไรกัน เราตัวของทางคูปไมเนอร์เองก็อาจจะอยากที่จะกลับมาทำงานร่วมกันกับอดีตเจ้านายเก่าของเขาอีกครั้ง ในอีกด้านหนึ่งทางฝั่งของลิเวอร์พูลเองก็ดูเหมือนว่าจะสมประโยชน์ในเรื่องนี้ด้วยเมื่อพวกเขาจะสามารถพัฒนาและยกระดับแผงการเล่นของแผงมิดฟิลด์ของพวกเขาขึ้นมาอีกขั้นได้ นั่นทำให้การดำเนินการดีลนี้กลายมาเป็นเรื่องที่มันสมเหตุสมผลสำหรับทางลิเวอร์พูลด้วยเหมือนกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ